Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับ พี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับระยะทางนะครับ ระหว่างจุด สอง จุดว่าจุด สอง จุดเนี่ยนะครับ มีระยะห่างจะหาอย่างไรนะครับ มีระยะทางที่มันมีค่าเป็นอย่างไร มีสูตรอย่างไรบ้างนะครับ เยอะแยะนะครับที่พี่พูด อ่ะ ถ้าไม่อยากให้พี่โม้นานไปลุยเลยครับ ทุกคน ไปลุยกันเลย พี่ขอเปิดกระดานขึ้นมาครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ระยะทางระหว่างจุด สอง จุด หรือระยะห่างนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมันมีสูตรนะครับ มันมีสูตรในการหาในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงสูตรเนี่ย พี่ไม่อยากให้น้องจำสูตรนะครับ เพราะถ้าจำสูตรเนี่ยน้องก็จะลืมได้ง่ายๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายแหล่งที่มาที่ไปก่อนนะครับ ทีนี้ครับพี่ก็สมมุติจุดนะครับเป็น สอง จุดคือ พี หนึ่ง กับ พี สอง ครับ พี หนึ่ง คือ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง นะครับ พี สอง คือ เอ็กซ์ สอง วาย สอง ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้นะครับระยะทางตรงนี้ทุกคนนี่ระยะทางจาก พี หนึ่ง ไป พี สอง หายังไงดีนะครับ ทุกคนครับพี่ก็ลองลากเป็นเส้นปะขึ้นมานะครับ ลากเป็นเส้นปะขึ้นมาแบบนี้ครับ ปึ้งเห็นไหมครับ ลากลงมากระทบกัน จะสังเกตว่ามันจะกลายเป็นอะไรเนี่ย จะกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดย่อมๆจริงไหมครับ ซึ่งระยะทางตรงนี้เรารู้ว่าพิกัดตรงนี้เป็น เอ็กซ์ สอง พิกัดข้างล่างเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ แสดงว่าระยะตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง จริงไหมนะครับ ซึ่งระยะตรงนี้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ตรงนี้เป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ จริงไหม เอ็กซ์ สอง ใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ระยะตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง นั่นเอง ฉะนั้นครับ เมื่อเราได้ระยะตรงนี้แล้วคือ วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง ตรงนี้คือ เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ถ้าอยากจะรู้ตรงนี้เราก็ไปใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับ พีทาโกรัสว่ายังไงนะครับ พีทาโกรัสบอกไว้ว่านะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีด้านนะครับประกอบมุมฉากเอาพี่ขอวาดดีๆ พี่วาดอะไร <laughs> โอ้โห ไม่สวยแล้ววาดดีๆครับ พีทาโกรัสทวนหน่อย พีทาโกรัสนะครับ เผื่อบางคนลืมไปแล้วลืมไปแล้วนี่ สมมุติเรามีด้าน C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก มีด้าน A กับ B ครับ เป็นด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมครับ พีทาโกรัสบอกว่าถ้าเกิดนะครับเราอยากจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เราสามารถนะครับหาจาก C กำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันครับ อันนี้คือทฤษฎีบทของพีทาโกรัส โอเคไหม งั้นเราใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสช่วยครับทุกคน ในเมื่อสังเกตว่าอีเส้นที่ระยะทางที่พี่ไฮไลท์สีเขียวคือระยะทางระหว่างจุดสองจุดใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันตรงข้ามอะไร ตรงข้ามมุมฉาก งั้นเราก็ไปตั้งเลยครับทุกคน เราก็ตั้งว่าอีด้านนี้นะครับ อ่า พี่ให้เป็น d แล้วกันนะครับ พี่ให้เป็น d เนาะ d d กำลังสองจริงไหมอ่า d กำลังสองนะ d กำลังสองพี่เขียนตรงนี้นะครับ d กำลังสองก็เท่ากับอะไรครับ x สองลบ x หนึ่งกำลังสองเนาะ บวกกับ y สองลบ y หนึ่งครับ ทั้งหมดกำลังสองจริงไหมถ้าอยากรู้ d ทำไงครับทุกคน ก็ใส่รูทคอมจบครับทุกคน เป็นอันนะครับ เสร็จสิ้นในการได้สูตรมันขึ้นมาครับทุกคน อ่ะ นี่ นี่อย่างนี้คือ d แล้วดูครับระยะทางระหว่าง d พี หนึ่ง กับ พี สอง คืออะไรครับ นี่ไง คือที่มาของสูตรในกรอบสีเหลืองครับ คือกรอบนี้นี่เองนะครับ กรอบนี้กรอบนี้ d คือตัวนี้นะครับ หรือคือ delta x กำลังสองบวก delta y กำลังสอง delta คือผลต่างจริงไหมเออสัญลักษณ์การหาระยะทางมีหลายแบบครับ มีขนาด พี หนึ่ง พี สอง แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็น d distance ก็ได้ครับ อันนี้คือที่มาของสูตรเนาะ ถ้าน้องนึกอะไรไม่ออกนึกสูตรไม่ออกเนี่ยให้น้องนึกถึง พีทาโกรัสนึกถึงสามเหลี่ยมเนาะ ให้น้องจินตนาการครับ ไอน์สไตน์ยังบอกเลยว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้ จริงไหมครับ ถ้าเราจินตนาการเพราะความรู้มันมีที่สิ้นสุด แต่ถ้าเราจินตนาการเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูมาดูครับ มาดูว่ามาดูว่านะครับ จะหาระยะทางระหว่างจุดแต่ละคู่ต่อไปนี้หาอย่างไรดีอ่ะหาอย่างไรดีนะครับเขาบอกว่า ข้อที่หนึ่งครับลบห้าศูนย์กับสี่ศูนย์นะครับลบห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ทำไงดีครับอ่ะดีเลยนะตั้งเลยนะ d เท่ากับอะไรครับ เท่ากับลบห้าจริงไหมอ่ะเดลต้า x ก่อนนะลบห้าลบสี่จริงไหมครับกำลังสองบวกกับศูนย์ลบศูนย์กำลังสองครับเสร็จแล้วใส่ square root ทุกคน ใส่ square root ใส่ไปเลยนะครับอ่ะลบห้าลบสี่เป็นลบเก้าใช่ไหมอ่ะลบเก้ากำลังสองศูนย์ลบศูนย์พี่ไม่เขียนแล้วนะนะครับมันหายไปแล้วนะครับลบเก้ากำลังสองเท่าไหร่ครับแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดถอด root ออกมาได้เก้าแสดงว่าระยะทางคือเก้านั่นเองระหว่างจุดลบห้าศูนย์กับสี่ศูนย์โอเคไหมโอเคเนาะอ่ะต่อไปข้อที่สองทุกคนข้อที่สองเขาบอกว่านะครับลบสามเอ้ยลบสอง สามและลบห้าเจ็ดครับทุกคนลบสอง สามลบห้าเจ็ดอ่ะมีดีมีดีมานะตั้งเลยครับลบสองลบกับลบห้าเป็นบวกเนาะอ่ะกำลังสองครับคือน้องจะเอาลบห้าตั้งก่อนก็ได้นะน้องจะเอาเป็นลบห้าลบกับลบสองเป็นบวกสองก็ได้ไม่ผิดนะครับโอเคเนาะโอเคเนาะแต่ถ้าเอาลบห้าขึ้นก่อนก็ต้องเอาพิกัดหลังคือเจ็ดลบกับสามใช่ไหมอ่าแบบนี้เนาะฉะนั้นครับต่อไปน้องเอาอะไรครับเอาสามเนาะอ่ะสามนะครับลบกับเจ็ดนะครับสามลบกับเจ็ดแล้วทั้งหมดกำลังสองเนาะถอด square root ครับทุกคนจัดมาลบสองบวกห้าเป็นสามกำลังสองอ่ะบวกกับสามลบเจ็ดเป็นลบสี่กำลังสองถอด square root หน่อยทุกคนถอด square root สามกำลังสองได้เก้าลบสี่กำลังสองได้สิบหก เก้าบวกสิบหกเป็นยี่สิบห้าครับถอด root ยี่สิบห้างั้น d ได้ห้านั่นเองทุกคนแบบนี้ไม่ยากอันนี้คือการหาระยะทางระหว่างจุดสองจุดน้องนี่ควรจะต้องหาเป็นแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวในเรื่องต่อๆไปของเรขาคณิตวิเคราะห์หรือภาคตัดกรวยจะใช้สูตรระยะทางระหว่างจุดสองจุดไปช่วยด้วยครับโอเคนะ ทีนี้พี่แถมให้นิดนึงครับพี่แถมให้เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมด้านขนานเออสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นยังไงครับก็เป็นด้านที่ด้านตรงข้ามกันเนี่ยขนานกันและยาวเท่ากันใช่ไหมครับเรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่งนะครับมีจุดยอดที่ สาม หก หนึ่ง สอง c ลบสาม สี่ และ dxy จงหาพิกัดจุด D อ่ะนั้นพี่ขอเขียนจุดลงไปหน่อยเนาะเขียนให้มัน make sense หน่อยครับ A เป็น สาม หก พี่เขียน A ประมาณนี้แล้วกัน A นะครับเนาะสาม หก แล้วมีแล้วมี B หนึ่ง สอง ตรงนี้แล้วกันเนาะ B หนึ่ง สอง นะครับ มี C ลบสาม สี่เนาะ C ตรงนี้แล้วกัน C ลบสามกับสี่ครับและมี D เป็น x y ทุกคน ทีนี้เราจะหา D อย่างไรล่ะเออประเด็นคือหา D อย่างไรทุกคนพี่มีสูตรลัดในการหานะครับให้น้องนะครับจะพูดประโยชน์คลาสสิกที่พี่จะเขียนต่อไปนี้ก็คือนะครับใกล้นะครับบวกกับใกล้ครับแล้วก็ลบไกล ท่องประโยคคลาสสิกนี้นะ พูดหรือพูดประโยคคลาสสิกมาใกล้บวกใกล้ลบไกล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 นะครับท่องไว้เพราะอะไรครับเพราะเราจะสามารถเอาไอ้เจ้าประโยคหรือวลีคลาสสิกอันนี้นะครับไปหาพิกัดจุด D ได้ใกล้บวกใกล้ลบไกลคำว่าใกล้บวกใกล้ลบไกลทำอย่างไรอ่ะสมมติว่าถ้าพี่หาพิกัดจุด D นะอ่ะพิกัดจุด D พี่หา x ก่อนนะ การที่ใกล้บวกใกล้ลบไกลงั้นเราดูพิกัด x ครับ ทำแบบนี้นะครับทีนี้สังเกตว่าจุด D อยู่ตรงนี้จุด D ตรงนี้นะ จุดไหนที่มันอยู่กับใกล้จุด D ที่สุดก็ A กับ C จริงไหมถ้าจะหาพิกัด x ครับให้เอาพิกัดที่ใกล้ของจุด x นะของพิกัด x นะครับคือสามบวกกับใกล้คือลบสามครับแบบนี้ก็คือเป็นอะไรครับสามบวกกับลบสามแล้วลบกับไกลลบกับไกลคืออะไรครับก็คือจุดไหนที่มันอยู่ไกลจุด D จุด B จริงไหมแล้วไปลบกับพิกัดจุด x ที่อยู่ไกลแบบนี้โอเคปะไม่งงนะงั้นสามบวกลบสามได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งนั่นเองครับพิกัด x คือลบหนึ่งเห็นไหมครับใกล้บวกใกล้ลบไกลเช่นเดียวกันครับถ้าอยากจะรู้พิกัด y ทำไงครับก็ไออีหลอบเดิมพิกัดจุด y ไหนที่มันอยู่ใกล้กับ d ก็คืออะไรนั่นเองนี่ไงหกกับสี่จับอะไรครับจับหกบวกสี่ใกล้บวกใกล้ลบไกลพิกัด y ที่อยู่ไกลจุด d คือสองก็ลบกับสองครับทุกคนจัดไปหกบวกสี่เป็นสิบ สิบลบสองได้แปดงั้นจบแล้วได้พิกัดจุด D เรียบร้อยครับดังนั้นนะครับจุด D นะครับก็คือก็คือลบหนึ่งกับแปดนั่นเองทุกคน ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากใช่ไหมครับทีนี้ครับพี่มีความรู้อยากจะบอกน้องนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับนะครับรูปสี่เหลี่ยมหน้าขนานครับถ้าเกิดพี่วาดเส้นทแยงมุมทุกคน เอาสีที่มันเห็นเห็นดีกว่าเนาะสีขาวดีกว่า อ่ะถ้าพี่วาดเส้นทแยงมุมนะเห็นเนาะ ตึงตึงตึงเส้นทแยงมุมครับสองเส้น ทีนี้คุณสมบัติของเส้นทแยงมุมอย่างหนึ่งครับก็คืออะไรรู้ไหม ก็คืออีจุดจุดนี้ที่มันตัดกันครับทุกคนตรงนี้อีจุดแดงๆเนี่ย จุดที่มันตัดกันนะครับ จุดตัดเส้นทแยงมุมเนี่ยมันจะแบ่งเส้นทแยงมุมออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน โอเคปะ จุดตัดเนี่ยนะครับจุดตัด จุดตัดเป็นจุดกึ่งกลางนะครับอ่าเป็นจุด กึ่งกลาง แต่ละเส้นเนาะ เออ แต่ละเส้นของเส้นทแยงมุมทุกคนจุดกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยและที่สำคัญนั่นคือมันจะแบ่งนะครับสามเหลี่ยมออกเป็นสองลูกหรือสองส่วนที่มีพื้นที่เท่ากันทุกคนตรงนี้ ตึงตึงตึงตรงนี้เท่ากับตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็เท่ากับตรงนี้ด้วยครึ่งหนึ่งทุกคน และเช่นเดียวกันถ้าเรามองตรงนี้อันนี้ก็เท่ากัน นี่ ล่ะโอเคปะมันจะแบ่งแบบนี้เนาะไม่งงนะไม่งงนะครับเออนี่พี่แถมให้เป็นทริคเกี่ยวกับการดูรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะงั้นจำไว้อย่าหาจุดจุดใดที่มันไม่มีนะครับหรือมันบอดไว้แล้วต้องเขาต้องการถามจุดอีกจุดหนึ่งในสี่เหลี่ยมด้านขนานเราสามารถ พูดประโยคสุดคลาสสิก ใกล้บวกใกล้ลบไกลนะครับจำไว้จำแล้วนำไปใช้นะครับอ่ะก่อนจะจากกันนี้ไปดูฝึกพลังยุทธทุกคน เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่านะครับ จุด อาร์ โอ ถ้า O นะ O นะ คือพิกัด x กับสามนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับซึ่งมีจุด A ลบสอง ศูนย์และ B นะครับห้า เจ็ดเนี่ยนะครับ B ห้า เจ็ด อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมวงนี้จงหาค่า x ครับนี่มีจุด B กับ C มาเขาให้เราหาค่า x ครับทุกคน อ่ะพี่ขออนุญาตวาดรูปนะครับวาดรูปขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งรูปเนาะเป็นวาดวงกลมดึง วาดมาใหญ่ๆไปเลยนะครับวาดใหญ่ๆไปเลยมีจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางคืออะไรจุด O เนาะจุด O ก็คืออะไรครับ x กับสาม ทีนี้เขาบอกว่ามีจุด A ลบสอง ศูนย์กับห้า เจ็ดฉะนั้น A อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะ A A อ่ะสมมติ A ตรงนี้คือลบสองกับศูนย์ครับ เนาะเสร็จแล้วตรงนี้เป็น B แล้วกันนะครับ B B ตรงนี้ B เป็นห้ากับเจ็ดครับทุกคนห้ากับเจ็ด อ่ะเขาบอกว่าจงหาพิกัดจุด O หายังไงดีทุกคนติ๊กตอกติ๊กตอกหาไงดีครับน้องทุกคนครับน้องก็เขียนแบบนี้สิถ้าพี่ลากเส้นนะครับปึ้งปึ้งปึ้งเชื่อมเนาะพี่ถามกันอีเส้นปากสีแดงที่พี่ลากเนี่ยมันคืออะไรครับมันคือรัศมีจริงไหมรัศมีซึ่งรัศมีมันต้องเท่ากันจริงไหมไม่ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่ว่ารัศมีลากไปแตะกับจุดไหนบนเส้นรอบวงรัศมีต้องเท่ากันจริงไหมครับแสดงว่าในเมื่อรัศมีเท่ากันครับนั่นหมายความว่าอีระยะทางตรงนี้ กับระยะทางตรงนี้มันต้องเป็นไงกันมันต้องเท่ากันทุกคนแสดงระยะทางจากจุด O ไป A และ O ไป B ต้องเท่ากันทุกคนอ่ะเราตั้งเลยครับแสดงว่าระยะทาง โอ เอ อ่ะระยะทาง โอ เอ โอ เอ เท่ากับระยะทางของ โอ บี ทุกคน จริงไหมเราก็ตั้งครับสูตรระยะทางคือไงนะเดลต้า x กำลังสองบวกเดลต้า y กำลังสองใช่ไหมครับอ่ะพี่เอา x ลบลบสองเนาะเป็น x บวกสองกำลังสองครับแล้วก็บวกกับสามลบศูนย์เนาะกำลังสองติด square root อันนี้คือระยะทางระหว่าง O ไป A ต่อไประยะทางระหว่าง O ไป B ครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น x ลบห้าเนาะอ่ะ x ลบห้าครับกำลังสองเนาะบวกกับอะไรครับบวกกับสามลบเจ็ดครับกำลังสองแล้วถอด square root ทุกคนจะเราจะติดตัวแปร x แล้วหาค่าตัวแปร x ครับทีนี้มันเป็นอะไรเนี่ย root สองข้างยกกำลังสองสองข้างไปเลยได้ไหมได้เนาะยกกำลังสองสองข้าง root หายไปทุกคนกลายเป็น x บวกสองเนาะกำลังสอง สามลบศูนย์เป็นอะไรเนี่ยเป็นสาม สามกำลังสองก็เก้าครับทุกคน อ่ะต่อไปอ่ะ root หายไปนะครับ x ลบห้ากำลังสองเนาะสามลบเจ็ดได้ลบสี่ลบสี่กำลังสองได้สิบหกครับทุกคน เสร็จแล้วทำยังไงดีครับทำยังไงดีเราก็จัดการกระจายทุกคนกระจายนะอย่ากระจายเป็น x กำลังสองบวกสี่นะครับไม่เอานะผิดนะครับต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะทุกคนกระจายกำลังสองสมบูรณ์ครับกลายเป็นหน้ากำลังสองเนาะบวกกับสองหน้าหลังเนาะบวกหลังกำลังสองครับแล้วก็บวกเก้า ฝั่งนี้ก็กลายเป็นหน้ากำลังสองครับลบสองหน้าหลังเนาะแล้วก็บวกหลังกำลังสองครับแล้วก็บวกสิบหก ทีนี้ x กำลังสองย้ายเป็นลบหายไปนะครับอ่ะรวมเทอมตัวที่รวมกันได้ พี่ให้ x ไปรวมด้วยกันเนาะ ลบสิบย้ายไปรวมกับสี่เป็นเท่าไหร่เป็น สิบสี่ x นะฮะอ่ะ สิบสี่ x นะ ยี่สิบห้าบวกสิบหกเป็นเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าบวกสิบหกเป็นสี่สิบเอ็ดจริงปะอ่ะสี่สิบเอ็ดครับ แล้วเก้าบวกสี่เป็นสิบสามย้ายไปลบเนาะอ่ะย้ายไปลบนั่นเองครับ ลบหน่อยซิทุกคนนะครับ สิบสี่ x เท่ากับ สี่สิบเอ็ดลบสิบสาม สี่สิบเอ็ดลบสิบสามได้เท่าไหร่เอ่ยได้ยี่สิบแปดทุกคน จริงไหมลบเลขไม่ผิดนะสามไปลบสิบเอ็ดเหลือแปดนะครับเหลือสามลบหนึ่งได้สองเนาะงั้นยังรู้ x เดียวจบแล้ว x เดียวตอบจ้องจ้องสองสองนั่นเองโอเคปะไม่ยากครับทุกคนพี่บอกแล้วว่าไม่ยากเนาะหมั่นทบทวนแบบนี้เนาะแล้วถ้าน้องคนไหนครับมีปัญหาสงสัยทางคณิตศาสตร์ตรงไหนไม่เข้าใจครับทักเพจ inbox ทักแชทพี่ได้เลยที่เพจบอกคณิตมันโคตรง่ายเนาะแล้วก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับก็ฝากติดตามครับในเพจ YouTube ในใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook ด้วยชื่อเดียวกันเลยคือ ว้าว คณิตมันโคตรง่ายครับทักแชทกด See First กด Subscribe ใน YouTube และกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับน้องจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่จะลงเป็นประจำทุกวันนะครับแล้ววันนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้วครับมันทบทวนให้ดีเจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย